สบายดีทุกคนสบายดีทำบุษมทุกขานเด้อเมื่อนี้บ่ได้ออกไปทางใดเด้อทำบุษมอยู่แต่บ้านเหมือน,นคนตกแห้งแหง้งคนอ่ะคนตกหล่นหายหล่นคันพี่น้องเลยบุญเอ็นหินก็บ่ได้ไปซ้ำเมื่อนี้นะว่าสิไปกินสิน้นอยู่เพื่อนหินก็บ่ได้ไปกินสินทนทำพี่นะ้องคนตกแหง้งตอนนี้เม้วกันย่างไปนะทุกคนบบขีหลดเนาะพเพื่อนเนาะ พอ,พอดีว่าล่างหลดแล้วนะก็สชิ่ย่างไปซื้อกระเทียมยูฮันค่าฮัานค่าในบ้านก็นมีอยู่ทุกคนแต่ว่าเมียบอ่ะไปซื้อเนอะพอดีเมียอยากให้ทำกุ้งสมไมในบ่งบรรยากาศข้างทางก,กันเลยอยางไปนําเลยตรงนั้นเขาจะปั่นคนายทุกคนในว่าย่ามเดินหายเดินโถวิฟ้าฮ้องแต่บมืเป็นยังนอกเมียวใส่หมดอันอันนั้นแล้วเนาะทุกคน ากาศดีๆพี่น้องจ้ามาอยู่เด้อทุกคนคนตกกจบไปอยู่เด้อยวตาบันผมฟูแฮอเก็บภาพพี่น้องลรอยางคนตุ๊กที่สิ่งละพี่น้องเลลวงลาคนตกระพวงคนตกระพวงขนาดเลยวันนี้มีคนใดมานำทางเลยเนาะคนตกคือสุบมีผู้ใดออกจากบ้านคือเมีเเยเรา ชอบอมจากบ้านวิลล่าฝนตกนะจ๊ะเพื่อนฝนได้เก่เงเหียบไปหมดเลยแต่ก่อนจะไปซื้อของทุกคนมีอยากกินเฝออยู่บ้านห้องว่ามีคนเปิดหันเฝอแล้วเนาะมากินเฝออยู่หน้าหรงเฮียน เฟอร์แต่มับรรยากาศคนตตอุ้ยหาใส่ได้นะพีน่น้องเนาะค่ะขนาดเลยก็ต่อไปางไหรบัดน้อง <c oughs> สบายดีคนงามอยากกินเฟอร์เฮดเฟอร์ยังหรออันนี้เป็นเฟอร์คน้เองอ๋อ ไปได้กินเฟอร์จ้อยบ่มียังเลยเทแต่ยังขายแต่นี่บอกอืมบุญปากบ่มีพี่น้องยังมากินเฟอร์ยังคนโตไปได้กินจ้อยบปได้เห็นกระเป๋ากำบนดมาซะนะบ่มิเตลูกซิ่อเอาลูกชิ้นให้เอื้อยก็ได้ซะอุตส่าอุตส่าถือทองมาฝากน้ำโต้ได้นี่นะ ไค่เ่าได้ลูกโตมีไข่ลูกอยู่วะีไข่ลูกขายเท่าไหร่จ๊ะสอ,องหน่วยหาสองหน่วยหาเอาไข่ลูกน้ำสิพันลูกสินยลูกสีนหาพันกี่เมืม่อดีๆเอาก็ไม่ได้อยากมากินนะนะ <laughs> ดีตัวนางเตัวมันเงียบบ่บมานี้เงีบุญดากอเลิกว่าสิไปบุญคือกันควนโต้งเราไปไปจ่อยเลยเมื่อวานนี่ป้าหอนบดมือเมื่อวาน แล้วเมียก็อยากมาหานค่าอันนี้ต่อเนอะทุกคนหลังจากที่ไปซื้อของกินมาจะมากินเฟอร์บดัดกินโอ้ยมืนอในเมียอยากกินเฟอร์อีกเลยทุกคนปกติกับพอดีอยากกินไหนนักนักมากล้้ยไว้ที่นี่ดูดิเจติจก,กมามะกล้วยกินน้ำทางขอภายเลยทุกคนถามว่าใอยได้เห็นหน้าเมียนอยยังไงทับบุสมได้เบิ่งอย่างอื่นเนาะแกนทับบุสมเบื่อเมียก่อนนะก็เลยเห็นอย่างอื่นแทน นี่มาหานขานี่นะจ๊ะมาสื่อกะเทียมจะไปตำหมออกหุ่งกินทุกคนจริงๆริเมียก็มาดูเราตอนเมียบวอว่ขอได้มาถ่ายคลิปนะทุกคนสั้นไปก่อนมาสิกินมาสิกินมันละไหวยอยู่ข้างในมันไหวยอยู่ข้างในป้าคอยคือเปื้อนแหละวระดี๋ยนี่ สบายดีกับสบายดีกับสบายดีพี่น้องยกซีตุกทานพนันประเทศก็ต่างประเทศก็ดีเมียตุกทานได้พี่น้องมาเจอกันแล้วเนาะโหดพ่อว่ามันนี่คนตกแหงมะพ่อพ่อเปใหญ่เกี้เออีกแล้วพี่น้องเออร้านสาวเป็นมาสือเกลือกสือกองเด้นกินเฟอร์กันอะไกินอยู่บอลลูกเนาะมันนี่เฟอร์ไม่ได้เปิดเอื้อยมันเนี่ยโอ้ยว่ะคนตกแหงพี่น้องเด้อคอยก็อยากกินเกี้เอเด้อเสียมาฟังคนนั่นเนาะ ตัมปาณช่องสมองพี่น้องเอ้ยเ่ใหญ่เคี้ยวยนมีคนลูกค้าเขาห้ามาเขาเป็นคนแรกเลยเนาะมันนี้นะอันนั้นวันนี้อยากินเปิดเนยเนาะแมนอยากได้กระเทียมนางกระเทียมบ่ะโยอยากได้กระเทียมเจ้มีเินลูกค้าเขาห้าพี่น้องเอ้ยนั่นเขาเป็นโรโรอะไรก็เคี้ยวกระร้านไฟหนักสโส่โลคงนสิบาพี่นสิบเจ็ันเออเอาจากสิบพันได้ป่ะเอาสิบพันเออ เงิเกียรพันเียบอรดนงลเดี๋ยวจะให้เบิงงกห่านไม่ยายเคียวเนาะมียังแม่ดนทุกคนเบิ่งไปเรื่อยๆไปประมาณยีีเบิ่งไปเรื่อยๆห่านเป็นเปิดใหม่ได้ประมาณจักเดือนเลยอประมาณสองเดือนเลยประมาณสองเดือนสองเดือนสามสองเดือนปลายห่านเพิ่นสะอาดๆนะทุกคนมีเอากะย่างเปียกฝนมากกับเขาห่านไปเลยร้านซาอเพิร์กบไรีบิเขาเขามาแต่น้อยเท่าไห่ นอนเลิกิีบมาดผมเกี่ยนมันดีนะมึงเปลี่ยนเขาโอ้เดติดตัวเลยลองติดๆดูติดตไหนโอ้โหฝากกแจะลองติดกีบไงทุกคนบอเข่ากับหน้าเจ้าของมาสมัครไปอยู่แล้วเอาตัวนี้ปะนะเอาหัวนี้ด นี่แะสามตัวโก้โกไหนนังเด้อจะมามองโก้ได้ไหนเนาะาเจ้าินเงอะอยงอื่นเลวเนาะอ้ยม่มมางโมกินออกสบายดีนะลูกสบายดีลูกโาหันซากิ๊งหน้ากับบ่ได้เปิดมานี้หันเปิดยังค่อยขึ้มาจอดเนาะเฮ้ยนี่บอเฮ้ยขึ้นมาจอดเนาะเฮ้ย บอให้เองนำโตอย่างสีบ่เฮ้ยสผ้าก็ไปซ้ายสุดโต๊พัมาตะซเฮ้ยป้าขี่รถจักรไปสอันคือกันกับเองเลยเลยสบายดีพี่น้องสบายดีพี่น้องโอ้ยักขม้าพี่น้องเฮ้ยยักขม้าพี่กอนยักขม้ามาบอเฮ้ยยักขม้าพียหลุดมาเฮ้ยหลดมา บนทางเปอเปื่อนพี่น้องเอ้ยเอ็มมาสื้อ,อมาบ่ายจะไปกินเฟอร์เฮ้ยแ<า>ล้วเราไปจะไปกินเฟอร์ไม้กิดมือสบ้านหรอข้าวเจัากุเรนเ้ยเอ็มอมาสืกินเฟอร์ในห้างน,นี่เฮ้ยบัตรที่ขาตจ้าไม่ได้เปิดเฮ้ยไไนี่ได้เฮ้ยนี่ืออันนี่นะน,น,นี่ห่านห่านม้อเนี่ยไม่ได้เปิดเฮ้ยเส็นยางมาเฮ้ย ย่างมาทอดเดี๋ยวให้ตัวคือขาวแก่โอ้ยอันนี้ให้ขาวเลยขีดดินขีดต้มถือกูนะเอ้ยขีดต้มถือนหมูโอ้ยคุณนะส่วนเข่งกับเขาวคือกันนะกูพี่บ่าสองปูหยากกระเขาทางงานเอ้ยจะเป็นยอกแล้วพี่น้องเอ้ยมากล้วยในมือใช่เขาเจาะสะดอกโอ้ยอยากขึ้นเงือกมาตอนเล่าหงอกให้โอเคโอเคขอบใจแล้วชัโตไม่ได้ไปขึ้นหินบ่เฮ้ยไปจะได้บนโต อมหมู่วานเองไปแล้วหมู่วานนี่ยนะโอเคได้ทุกคนหลายกลางคืนตอนกลางคืนเองบ่ได้ไปกลางคืนเองไปแต่กลางเวนตอนแรกว่นศุไปเลยเตี้ยมโตหักแน่แล้วมาที่นี่ฝนอาลงมาก็บ่ได้ไปทางใดเลยแต่ขั้นแม่มาใกล้กันบดเอ็ดดีหย่างหย่างหล่อแม่นโตบดลงไม่ยังมาแรงนะพอบอปันมันยังไปลาเขามาได้เสิเฮยแม่ย่อมมีหมู่อยู่พุ่นหักตะบาร์เขายังให้นอนอยู่เองของบอน ไปเมื่อวานไปผั้เปนไปผูดีวแล้วก็ไปสู่อาหมูข้างหน้าเฮ้ยเอาัาสุตโตไปเฮงกสวรรค์ไนทาเนยเฮ้ยไปวิ่งไม่นึงไปวิอยากไม่นึอืด่โบดนะคนหมานีงแฮมขึ้นละแสน้าเฮ้ยไปหาผู้บาก็ไปเห็นผู้บาจะขื่อเป็นตาก่ง มาซื้อของเธอต้นนวัดเอกนว uh ัด huh. ต no. yeah, sí, ้นมหาบเองมาส่งเฮือนถึอไปกับไผ่กระกับไผ ไปสี่คนื่อคลองมาเดียวนี้แมนใช่ไหมสื่อคลองหรืเธอมายั่วยังคะฉันไม่ยั่วตอนนี้ฉันขาเยื่นหรือฉันไม่ได้เยื่อเลยสักคนเลยวันเนี้ยอุตส่าหอิอุตส่าหอิยังบ่ได้เนาะไปหาบนางฮิบตุ๊กหัวใจอันนี้อ๋อเป็นไปยังเคยเหรอไปหาอัตไทยอือไปหาในห้องเรียนเองไหมเอีกซ์ลงบนที่เนี่ยนี่ ตัวแตตมววนนี่ัสิลงโตงจะใช้ทันที่น่ะมันนี่นะมันลงไปสู่ฉันแน่จะลงไปสู่ฉันแน่วะส่วเอ้าว่าแท้เดนนี่เธอกันกันสีผมไปขำอยู่พี่ได้ไปขำหรือไปเมื่ออะไรก็ตามถ้าเธอไปเธอบอกฉันด้วยค่ะโอเคไหมคะโทรศัพท์ค่ะตื้อตื้อมาค่ะผมยังหลับปากจ้าแดดแล้วเฮ้ยแบบนี้แดดแล้วเฮ้ยแดดแล้วเฮ้ย ไปโอเคเฮ้ยเมื่อเฮ้ยบบนี้จ้าไปไยเอ็นเดี๋ยวจะหาตะมะหุ่งให้บนี้นะหักมะหุ่งยังไม่ทันมียังจะาเหล่ามะหุ่งอยู่เฮ้ยตบมาบอลที่รถม้ไยลา